นี่ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า
มาจ้ามากินข้าวด้วยกันพี่น้อง
ขอบคุณมากๆค่ะ ในการรับชม
ตำส้มมาเบิ่งตำส้มดู
วิถีชีวิตคนบ้านๆอีสานบ้านเฮา กินแบบนี้กินแบบพอเพียงนะคะมีขนมจีนชุดหนึ่ง
เบิ่งตำส้ม ตำส้มเพิ่นเอิ้นอีหยังเพิ่นเอิ้นตำหยังก่อตำป่าว่าซั่นตำป่า
ตำป่า ตำป่า
ตำป่ามีแคบหมูพร้อมมีไข่พร้อม
แซ่บๆมีหลายอย่าง
อันนี้ขน
ขนมจีน
มจีนแล้วก็น้ำยาป่าปะ
น้ำยาบ้าบ้านเฮาเนี่ย
มีน้ำยาป่าน้ำยาป่าบ้าน
กิน น้ำกันสองคน
ๆมาจากสองคนสิกิน
บ่เบิดเด้กินบ่เบิด
เบิดบ่เบิ่งผัก
สองคน
ผักเต็มถาดเลยมาเด้อมาเด้อจ้า
ก็หลาย หลายอย่างหลายแนว
มาเด้อพี่น้อง ส้มตำ
อยู่ไสก็ขาดบ่ได้ส้มตำ
คน เบิ่งแม่จัน เฮ็ดงาน
<laughs> เยี่ยม
ทั้งกินทั้งสิกินทั้งสิกินทั้งสิอันเล่นโทรศัพท์
เบิ่งผม พี่น้องทายเอากันอยู่นี่ล่ะ
จักสิเฮ็ดจังได หันไปหันมาเบิ่งกันอยู่นี่ล่ะบ่มีหมู่เด้
แซ่บแซ่บ สู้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 
กินสองคนก็บ่เบิดตาเพิ่นก็บ่กินนำ
สองคน
หมวกก็บ่ถอดดิขี้เตอ
ใส่โลด
บ่ถอดฮอดหมวกหัวหยงหัวหยอง เดี๋ยวก็หาอันนั่นอันนี้บ่เห็นคือว่าน่ะป้าผักก็จะแซ่บแท้
ผักหลายผักก็มีผักเพิ่นเอิ้นว่าผักอันอิหยังก็เพิ่นว่าผักอะไร กระเฉดบ่กระเฉดบก
ผักกระเฉดผักกระเฉดบก
ผักกระเฉดบกกินกับส้มตำบ่
กระเฉดบกกับส้มตำ
รสชาติแบบใด
หอม
กรอบ
แกงส้มก็ได้แต่ว่าแข็งคันแกงส้ม
ๆบ่
แกงส้มละแข็ง
กินกรอบๆเนาะ
หอม
กระเฉดบกผักกระถินล่ะพี่น้องเพิ่นเอิ้นผักกระถิน
บ่แม่น ผักกระเฉดก็ต่างหากผักกระถินก็ต่างหากเด้ อันนี้ผักกระเฉดบกผักกระเฉดอันคือกันกับผักกระเฉดน้ำไหม แต่เพิ่นอยู่ทั้งบกก็ได้อะ
อืม
เสียงเพลงมาฮอดเฮาบ่
อ้อยๆบ่เป็นหยัง
ตาไม่ฮอดก็ไม่เด้
ไหน
ตำปลาจะทำไมพร้อม
ใส่
ใส่หอยพร้อมนะ
ตากินขนมจีนไหมล่ะตา ตา
แล้วมันกินนะ
ขนมจีนบ่ กินจะมาเอา
เพราะว่าเพิ่นมันบ่เผ็ดกินได้อยู่ดอก
ขนมจีนน้ำยา เอาขนมจีนจานมาใส่ กินน้ำยา ตาเนี่ย ขนมจีนไหม กินก็ส้มตำนะ
ก็ว่านะ
กินก็เอาไปเอามาเอา
คนอยู่ กินน้ำเส้น
กินกิน ผมกินข้าวไข่เจียวแล้ว
เอาไปกินยามใดคือยัง มั่งเนื้อหั่นน่ะ
กินก็เศร้านะ
อืม
ข้าวกินตอน11 โมง
กินยากินยากินนั่น
ตีกลองนั่นแหละ
กินยากินข้าวแล้วก็กินยาเอาอัน หุงข้าวไหมรู้ข้าวเบิด
อืม
ข้าวเย็นก็อุ่นข้าวเย็น
กินข้าวเย็นข้าวใหม่ไว้ให้เรากินอยู่
เอาเย็นทำไหนบูดมันก็กินได้ เพิ่นว่ามันจะให้มันดีเอาใส่ตู้เย็น ข้าวเย็น โอ้อันนี้ก็ตำปลาก็มีขนมเส้นอยู่แล้ว ซื้อมาอีกขนมเส้น